พอได้เราสานแขลงไปแล้วนี่มันจะได้ตามาเพิ่มขึ้นมา เป็นขึ้นจั่งซี้ เริ่มจาก แขตัวนี้ นี่แขตัวนี้นี่ เราสิได้ตาเพิ่มมาก็คือหนึ่ง สองตานี้ แล้วก็มาสานตานี้ นี่แล้วก็มา สี่ตานี้แล้วก็มาแข นี่แขตัวนี้ แขคือตาถัดไป พอเราได้จั่งซี้แล้วนี่ นี่ก็ได้แขตาถัดไป พอเราได้แขตาถัดไปแล้วเราก็สานตาลงไปเรื่อยบางคนเขาก็สิเอาเป็น ตาหนึ่งตานับตาจั่งซี้เดะ นี่เขาสิเอาตาหนึ่ง สองตา สานลงไปเรื่อยสามตาจั่งซี้เฮ็ดแขอีก เฮ็ดแขอีกเที่ยหนึ่ง มันก็สิเพิ่มมาเป็นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เขาสิเพิ่มมาเป็นเรื่อยๆอยู่นี่ มันก็สิเป็นลักษณะแบบบานออก บานจั่งซี้ คันเราหว่านไปมันก็สิบานออกจั่งซี้ คันเราบ่ได้เฮ็ดแขเลยคันเราหว่านไปมันก็เป็นจุ้มอยู่จั่งซี้ ให้เป็นจุ้ม นี่ พอเราเฮ็ดแขไว้แล้วนี่ปึ๊บ นี่เราก็สิได้ตามาเพิ่มมาเป็นสี่ตาที่แข เนี่ย แขที่เราเฮ็ดมาบางอย่างนี่นี่ เริ่มจากแขนี่กับแขนี่มันจะตรงกันแขแต่แขจะตรงกัน เนี่ยเริ่มจากแขตัวนี้มานี่มาตรงกับแขตัวนี้ นี่ ตัวนี้ถ้าเริ่มเฮ็ดมันจะมีอยู่สองตา ก็คือ นี่แขตัวนี้เริ่มจากแขตัวนี้ก็นับหนึ่งตา สองตา สามตานี่ก็พ้อแขอีกตัวหนึ่ง พอเราสานมาจากเริ่มจากแขตัวนี้ก็สานมาหนึ่งตา สองตา สามตานี่ครับก็เริ่มมาเฮ็ดแขตัวนี้ นี่เอามาแขตัวนี้แขล่าสุดของเรา คือตัวนี้เราก็สินับไปอีกนี่ นี่หนึ่งตา สอง สองตา สามตา แล้วก็สี่ตานี่แล้วก็พ้อแข มันจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแต่ละ แขแต่ละแขที่เพิ่มตาขึ้นมา สิเพิ่มตาขึ้นมาตาหนึ่งใส่แขตานี้ เพิ่มแขมาตาหนึ่งเราก็สานไปอีกสี่ตาเราก็ใส่แขอีกเที่ยหนึ่ง สานไปอีกสี่ตาใส่แขอีกเที่ยหนึ่งจั่งซี้ สำหรับของผมนี่ก็คือ เริ่มแรกตานี้แต่ละแขจะตรงกันเดะเริ่มจากแขเริ่มจากเสา เนี่ยเริ่มจาก เริ่มจาก จอมัน แล้วมาเสาแล้วมา นี่แข ใช้แขนับหนึ่ง หนึ่งตาสองตา สามตานี่ตาที่สี่ก็เฮ็ดแข นี่ตาที่สี่ก็เฮ็ดแขตัวนี้ เราก็นับซะอีก หนึ่งตาสองตา สามตาแล้วก็เฮ็ดแข นี่แข ทางข้างของมันแล้วแต่นี่เริ่มจากจอมนะจะนับจากแขไปทางข้างนี่ นับจาก เริ่มจากจอมนะนับจากแขไปทางข้างก็ได้อยู่ นี่เสา มาเป็นแข ได้กับข้างกันกับแข ลงมา หนึ่งตาสองตาสามตาก็เริ่ม สามตานี่ก็เฮ็ดแข นี่เฮ็ดแข นี่ เฮ็ดแขตัวนี้นับมานี่ สามตานี่นี่ก็แขสามตาก็ได้แขตัวหนึ่ง เริ่มนี่ก็สองตาก็ได้แข สองตาก็ได้แขตัวหนึ่ง สองตาได้แขตัวหนึ่งอันนี้ก็สามตาได้แขตัวหนึ่ง อันนี้ก็สี่ตาก็ได้แขตัวหนึ่ง เฮ็ดไปเรื่อย เฮาที่เฮ็ดยาวจักศอกมันจะเพิ่มมาแขหนึ่งกับอีกตาหนึ่ง มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับ อย่างเริ่มต้นของผมก็ เนี่ยนั่งเริ่มต้นก็ อันนี้ก็เริ่มจากจอมแล้วมาเสาเสาก็เลยเฮ็ดแข เฮ็ดแขทางข้างก็เป็นแขนี่ เริ่มจากตาหนึ่งก่อน ตาหนึ่งก็มาเป็นแข ใจลงมา นับจากนี่หนึ่ง สอง สามสามตาไม่เฮ็ดแข นี่เฮ็ดแข ทางข้างก็นับไปอีก ทางข้าง ทางข้างนี่ แขตัวนี้ ทางข้างก็นับไปอีก หนึ่ง สองสาม นี่ตัวที่สี่ก็เป็นแข นี่เป็นลักษณะจั่งซี้ ก็มาเฮ็ดมาอีกสามตัวที่สี่ก็เป็นแข นับไปอีกตัวนี้มันจะได้สี่ ที่ตาต่อแขอีก ต่อแขหนึ่งอัน ที่เขาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆมันจะเพิ่มแขหนึ่งจะเพิ่มตาแห แขหนึ่งเพิ่มตาแหตาหนึ่ง เขาจะเอาจากสองก็เฮ็ดเอาเรื่อยๆ เฮ็ดแล้วดึงๆมันตึง ดึงมันตึง ตึงแล้วมันก็สิเป็น ลักษณะจั่งซี้แต่ละข้อมันสิเท่ากัน นี่ครับแต่ละข้อสิเท่ากัน พอเราเฮ็ดได้แล้วเราจะเอาไปถ่วงทีหลัง